สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ ที่รายการของเราเนี่ยพาคุณผู้ชมมาร่วมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับช่องน้องใหม่ของ RS นะคะ YAAK TV ค่ะฟรีทีวี unsensor 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้มีเหล่าศิลปินดารามามากมายค่ะ คุณผู้ชมสังเกตจากข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะสื่อมวลชนก็ดีผู้บริหารก็ดีนะคะ รวมถึงพันธมิตรทางช่องทีวีดาวเทียมต่างๆของ RS นะคะ มากันอย่างคึกคักค่ะ และที่สำคัญงานนี้นะคะ ศิลปินต่างๆเนี่ยขนทัพการแสดงมาเต็มที่เลยค่ะบนเวทีนะคะ จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนมีความพิเศษขนาดไหนบ้างนะคะ รวมถึงงานนี้เนี่ยมี lucky draw ด้วยนะ นี่มิกจะได้รางวัลกลับบ้านไปหรือเปล่านะคะ จะมีอะไรไปฝากคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะสำหรับ YAAK TV ค่ะฟรีทีวี unsensor 24 ชั่วโมงค่ะ
I saw your face in a flood of tears, your eyes so empty. But now hear me, I know you never wanna hurt me. I know you can't resist it. In your dreams you taste my lips. And somewhere in the deepest part of your
คุณผู้ชมคะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของรายการค่ะ อย่างเช่น Artist Uncensored นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เรียกได้ว่ามาแรงจริงๆค่ะสำหรับช่อง YAAK TV นะคะแต่ถัดมาหน่อยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นฉากของรายการน่ารักอ่ะที่เป็นคำพูดฮิตติดปากสำหรับคุณวัยรุ่นรวมถึงคุณผู้ชมนะคะแทบทุกคนเลยทีเดียวจะต้องพูดคำว่าน่ารักอ่ะจะต้อง ที่นี่รายการนี้นะคะเขาจะมีพิธีกรหนุ่มหล่อค่ะสองท่านนะคะซึ่งก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะตรงนี้ก็คือ backdrop แบบจำลองนะคะแต่คือถ้าในสตูดิโอของเขาจริงๆเนี่ยก็จะมีอะไรที่อลังการมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะส่วนด้านในค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีการโชว์นะคะ backdrop ในรายการอื่นๆด้วย คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าโทนสีของงานวันนี้นะคะเขาจะเน้นสีเหลืองกับสีดำค่ะเนื่องจากว่าคอนเซปต์โลโก้ของเขานะเขาบอกว่าสีเหลืองกับสีดำเนี่ยเป็นสีแห่งความตื่นเต้นและก็สนุกสนานค่ะ
Me blames and stories.
เราสองคนได้ขอเป็นตัวแทนนะคะต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน YAAK TV Grand Opening Uncensored Party
ถูกต้องครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้โอ้โหสนุกสนานคึกคักตั้งแต่ตอนเข้างานแล้วครับพี่หญิงครับพี่สื่อมวลชนนะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะวันนี้ครับผมจะพานะเข้าไปสู่โลกของ YAAK TV ฟรีทีวี uncensored สำหรับคนรุ่นใหม่ 24 ชั่วโมงครับ
YAAK TV ช่องฟรีทีวี uncensored 24 ชั่วโมงสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ สถานีใหม่ล่าสุดจาก RS กับ 24 ชั่วโมง ที่จะถ่ายทอดทุกไลฟ์สไตล์เพื่อตอบโจทย์ผู้ชมทั่วประเทศ
วันนี้นะคะหลังจากออกอากาศมาประมาณ 2 เดือนนะคะ เราก็จัดเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้ก็จะเห็นว่าน้องๆนะคะ กลุ่มศิลปินนะคะ ชั้นนำทั้งหมดนะคะ ที่ออกอากาศในช่องเราก็มาสร้างความคึกคักในงานนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นแฟนๆนะคะ ที่แบบว่าโอ้มาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็พี่ๆสปอนเซอร์นะคะเอเจนซี่ต่างๆนะคะ วันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็คิดว่าช่องยาร์กนะคะ คงจะเป็นการเริ่มต้นนะคะสตาร์ทเข้าสู่ การเป็นช่อง teen variety นะคะ ที่แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ที่แบบว่ามีความมั่นใจและบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะว่าถ้าเกิดสมมติอยากจะติดตามนะคะไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ติดตามช่องที่มีศิลปิน pop star ชั้นนำอยู่มากที่สุดนะคะ ก็ต้องเลข 12 PSI นะคะ <laughs> YAAK TV ฟรีทีวี uncensored 24 ชั่วโมง
หลังจากนั้นก็เป็นการแนะนำรายการสุดฮอตในช่อง YAAK TV กับเหล่าพิธีกรมากมาย เริ่มที่รายการแรกค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอยู่กับโดมกับบิ๊กบิ๊กกับโดมแบบนี้ครับกับรายการน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะวันนี้จะบอกว่าเห็นตัวเองในจอทีวีแล้วนะครับภาพสวยมากเลยนะครับแล้วก็แสงปุ๊บโอ้โหหน้านี่ใส่ปิ๊งเลยครับ
ครับ ถูกต้องครับบิ๊กครับไปทำอะไรมาครับ
สง ไฟเอาของออกครับไม่ใช่ครับวันนี้การจัดไฟโอเคครับผมรวมไปถึงวันนี้ผมทาเมื่อวานทาผิดครับไปทา
ครับ
suntan วันนี้ทากันแดดมาหน้าเลยขาวขึ้นครับผม
ถูกต้องนะฮะอ๋อจริงๆต้องทา sunblock แต่ไปทา suntan
จริงๆผมก็อยากตัวดำบ้างอะไรบ้างนะครับผม
นะฮะอ่ะเวลาดีๆแบบนี้ครับบ่าย 3นะฮะถึง4โมงครับกับรายการน่ารักอ่ะของเราครับที่ช่อง YAAK TV ฟรีทีวี uncensored สำหรับคนรุ่นใหม่ เอา24 ชั่วโมงครับ
4 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครั้งแรกที่ 5 ศิลปิน pop star ของเมืองไทย มารวมตัวเพื่อเปิดตัว 5 รายการโทรทัศน์ของพวกเขา วันจันทร์แฟนๆสี่ควินได้ร่าเริงอย่างเต็มอิ่มแน่นอน กับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างของ 4 หนุ่ม ที่ทุกมุมก็พร้อมให้คุณได้กรี๊ดกันสุดเสียง วันอังคารสุดหล่อสี่จะพาไปออกรับลมทะเลเท่ๆชิคๆให้สมกับเป็นทริปของสี่ วันพุธได้เวลาพาไปโลดโผนกับสามหนุ่มหน้าใสลุกกี้บีบีกับกิจกรรมล้ำๆที่วัยรุ่นไทยไม่ควรพลาด วันพฤหัสพบกับการหนีเที่ยวของสามสาวสุดฮอตเฟย์ฟางแก้ว ที่จะพาเพื่อนๆไป relax ท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศชนิดไม่มีเอาเลยทีเดียว และวันศุกร์ปิดท้ายสัปดาห์ สาวๆทั่วประเทศเตรียมพร้อมไปตามติดชีวิตของ 5 หนุ่ม chaotic ชนิดไม่ให้คลาดสายตา 5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทั่วประเทศเตรียมใจพบกับสี่หนุ่มแรง โยชิ พิษ ปั้นจันกลากที่จะมารวมตัวกันเป็นครั้งแรก เพื่อเปิดโต๊ะข่าวฟาฟายักซี่ เพื่อตามติด follow เพื่อนๆศิลปิน RS แบบยกค่าย ยิ่งกว่าซุปเปอร์เหมา ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไรทำไม ต้องรู้ให้ได้ เพราะนี่คือบริการใหม่ล่าสุดจากสี่หนุ่ม บริการเมายกค่ายไม่อั้นติดตามชมลีลาทำร้ายเพื่อนพ้องของพวกเขา แบบไม่มีการเซ็นเซอร์ได้เลยที่นี่ที่เดียว 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2 ชั่วโมงเต็มๆ ที่จะตัดเข้าสู่การถ่ายทอดสดภาพการทำงานของเหล่า pop star ชั้นนำของประเทศ จากค่าย RS สู่สายตาผู้ชมทั้งประเทศ แบบไม่มีการเซ็นเซอร์ อนุมัติให้ออกอากาศแบบสุด exclusive เป็นครั้งแรก ในรายการ Artist Uncensored เปิดให้ผู้ชมทั้งประเทศ ร่วมเมน ร่วมเชียร์ ร่วมโหวตศิลปินคนโปรดกันจะๆแบบไม่มีการเซ็นเซอร์หน้าจอ YAAK TV
มาแล้วนะ น่ารักอ่ะ C Queen 4D C2C Rookie BB Follow You Follow Me เมฟางแก้ว Open World Chaotic Real และก็คาวายะซี่นั่นเอง ก่อนที่เราจะพูดคุยกับน้องๆทั้งหมดนี้นะคะ เราต้องขอเรียนเชิญหัวเรือใหญ่ของเราก่อนนะคะผู้บริหารของทาง YAAK TV ค่ะ คุณพัทธิราปาลวัฒน์วิชัยนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทยักษ์ในเครือ RS จำกัดมหาชนนะคะขึ้นกล่าวต้อนรับแล้วก็ทักทายแขกผู้มีเกียรติด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นะคะโจ้มีความยินดีมากๆนะคะที่ได้ต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นภาพรวมไปนะคะช่อง YAAK TV ของเราเนี่ยนะคะคือช่อง Teen Variety ช่องใหม่ล่าสุดของ RS นะคะ เราเน้นถ่ายทอดไลฟ์สไตล์นะคะที่หลากหลายของคนรุ่นใหม่นะคะโดยกลุ่ม pop star ชั้นนำนะคะของเมืองไทย เพราะฉะนั้นช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่ศิลปิน pop star มารวมตัวกันมากที่สุดใช่ไหมคะน้องๆ
แหม
นอกจากนั้นเหล่าศิลปินยังขนทัพความบันเทิงมาเสิร์ฟกันเพียบเลยค่ะ
ช่วยร้องเลยครับ
ความบันเทิงยังไม่จบนะคะ ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ไฮไลท์สำคัญรออยู่ช่วงหน้า พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร งานเปิดตัวช่องน้องใหม่ YAAK TV ของ RS ครั้งนี้ต้องบอกว่าแจ้งเกิดอย่างเต็มที่ ออกตัวอย่างแรงทั้งคอนเซปต์ช่อง เนื้อหารายการ และศิลปินดารามากมายค่ะ
ก็จริงๆ YAAK TV เนี่ยเป็นการนำจุดแข็งของ ศิลปินของ RS นะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการทำรายการนะคะหลายๆ รายการที่ช่อง YAAK ทำเนี่ยก็คือไม่มีที่อื่น แล้วเราก็จะได้เห็นศิลปินเนี่ยมาจัดรายการมานำข่าวสาร แล้วก็อัปเดตความบันเทิงไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นวัยรุ่นจี๊ดเลยค่ะช่องเนี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามและให้กำลังใจนะคะ YAAK TV ลำดับที่ 12 บนจาน PSI ค่ะ
ปะปายักซี่
สี่หนุ่มซีควิน แบงค์ พีทฟลุก โยชิ ในหมอแกงมันทุกหมอ
เชื่อเถอะ ชีวิตของป๊อปสตาร์ไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด ครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดภาพการทำงานของเหล่าศิลปินป๊อปสตาร์ระดับประเทศแบบไม่มีการเซ็นเซอร์ ทุกคลาสเขี้ยว เข้มข้นดุดันกว่าที่คุณคิด เปิดพื้นที่ให้ตามติดศิลปินคนโปรดแบบสุด exclusive ทั่วประเทศที่ช่อง YAAK TV ฟรีทีวี uncensored สำหรับคนรุ่นใหม่ 24 ชั่วโมง
เมื่อเราได้รู้จักรายการต่างๆของ YAAK TV กันแล้ว ก็เข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของงาน โดยการกล่าวอย่างเป็นทางการนะคะของคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์บิ๊กบอสของ RS ค่ะ
การเกิดขึ้นของ YAAK TV นั้นตอบโจทย์นะครับว่าวันนี้YAAK TV เป็นมากกว่าทีวีนะครับเป็น เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเชื่อมโยงนะครับ สื่อต่างๆเพื่อให้วัยรุ่นนะครับได้ รับรู้ข่าวสารนะครับสิ่งใดอยากรู้สิ่งใดอยากเห็น YAAK TV มีให้นะครับเพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเราจึงอนุมัติให้มีการออกอากาศ รายการ Artist Uncensored นะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่าคลาสการเรียนหลายๆคลาสนั้น เป็นประโยชน์นะครับวัยรุ่นให้ความสนใจมากแล้วก็ เรื่องการ activity ในการเรียนร้องเพลง หรือดนตรีหรือศิลปะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่วัยรุ่นนะครับให้ความสนใจนั้นการเกิดขึ้นของรายการ Artist Uncensored นั้น ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์นะที่ เหมาะสมแล้วก็เพียงเราออกอากาศได้2 เดือนนะครับก็ต้องเรียนว่า feedback นะครับดีมากนะครับก็ คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ช่องYAAK TVก็คงจะเป็น ช่องที่ ได้รับการนิยมจากวัยรุ่นแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอฝากนะครับ ช่องYAAK TVให้กับ ทุกท่านนะครับทั้ง partner ทั้งสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับต้องขอ ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านให้การมาสนับสนุนแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้อย่าง มากมายครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณนะคะผู้ที่อนุมัติรายการดีๆแบบนี้ให้กับเราด้วยนะคะ
In a flood of tears, your eyes so empty. But now hear me, I know you never
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม งานนี้คึกคักสนุกสนาน และลุ้นรับของรางวัลกันมากมายเลยค่ะ
You taste my lips, and somewhere in the deepest part of your dreams, at the edge of this mountain, we just close our eyes and breathe. Go somewhere in the deepest part of my dreams, at the edge of this mountain, we both close our eyes and breathe.
ช่อง YAAK TV นะคะเป็นช่องเดียวในประเทศไทยที่ uncensor ศิลปิน artist ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเป็นช่องที่ทุกคนน้องๆวัยรุ่น หรือน้องๆที่ติดตามศิลปินเนี่ยต้องดูพี่ว่าเป็นหนึ่งโอกาสอย่างหนึ่งที่ทำให้ เราเนี่ยได้ใกล้ชิดสัมผัสกับศิลปินได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ดูแค่เบื้องหน้านะวันนี้เนี่ยมีแล้วให้ดูเบื้องหลังได้ติดตามได้ 24 ชั่วโมง
คิดว่าด้วยคุณภาพของทางบริษัท RS ของเรานะครับ ก็คงจะทำให้รายการ ทีวีนะฮะของช่อง YAAK TV เนี่ยก็คงจะได้รับ ความตอบรับการตอบรับจากประชาชนนะครับ แล้วก็คิดว่าคงจะได้รับความนิยมนะครับเพราะว่า ขนศิลปินมา วัยรุ่นที่เป็น เรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวัยรุ่นเลยนะฮะแล้วก็คุณภาพการทำรายการที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากช่องนี้ด้วยครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ยักษ์ได้เปิดขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่ได้รับความนิยมเหมือนของ RS ทุกๆ ช่องที่ผ่านมาครับ
กิฟซ่านะคะ ก็สำหรับวันนี้กิฟมางานเปิดตัวช่อง YAAK Channel นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูกัน เชื่อว่ามีสาระดีๆ และความบันเทิงรออยู่ที่ช่องยักษ์แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะหนมจีนจากคามิเอเซ่ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ มาในบรรยากาศงานแถลงข่าวนะคะ ช่องเคเบิลของ YAAK TV นะคะ ก็ ตื่นเต้นนะคะ คนเยอะมากๆเลย วันนี้ขนมจีนเตรียมพร้อมอย่างดีนี่ ชุดนะคะเป็นโทนสีทองแล้วก็สีดำนะคะ ให้แบบว่าเข้ากับยักษ์หน่อยนะคะ ค่ะยังไงนะคะขนมจีนก็ขอเชิญชวนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ชอบรายการอะไรวัยรุ่นสนุกๆนะคะ ก็ YAAK TV เลยค่ะ กดไปที่ช่อง 12 นะคะ ในจาน PSI ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานนะคะ อย่างที่ทุกคนคงจะทราบกันนะคะว่าหวายเนี่ยก็ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น MC หรือว่ายังไงก็แต่ก็มีโอกาสได้ออก YAAK TV นะคะ ก็ออก YAAK Uncensored บ่อยมาก อยากให้เพื่อนๆติดตามนะคะยังไงก็เมื่อกี้นี้ก่อนขึ้นมาเนี่ยแฟนคลับเยอะมากเลยอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้หวายแล้วก็ทุกคนที่มางานวันนี้ค่ะ
But now hear me. I know you never wanna hurt me.
I know you can't resist it.
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ช่องYAKเนี่ยก็มีแฟนๆ มากมายเลยนะคะ ก็อยากจะให้ผลิตผลงานดีๆไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้มีแฟนๆ เพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ไปร่วมออกรายการ YAK Uncensored อยู่บ่อยครั้งมากๆเลยนะคะ จนพี่ๆเขาแอบไม่รู้จะแอบเบื่อหน้าของพลอยไปหรือยังนะคะ แต่ก็ถ้ามีอีกนะคะ ได้ไปซ้อมเต้นได้ไปซ้อมการแสดงให้ทุกคนดูนะคะ ก็เป็นเกียรติค่ะ แล้วก็อยากไปด้วยสนุกมากค่ะ ติดตามพวกเราได้ใน YAK TV ช่องอันดับที่ 12 นะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ตัวเราเองนี่เสียวสันหลังวาบนะ เพราะว่าศิลปินแบบว่ามาเป็นพิธีกรกันส่วนใหญ่เลย แล้วแต่ละรายการนี่ก็แบบว่าเด็ดๆ ทั้งนั้นอยากให้ติดตามชมกันนะคะ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าบางทีเราเห็นเขาเป็นภาพนักร้องใช่ไหมแต่พอที่เวลาเขามาทำพิธีกรเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่เป็นตัวเขาจริง ๆ
สวัสดีครับ ผมอาร์ม Rookie BB ครับ ตอนนี้ก็มีรายการนะฮะอยู่ที่ยานะครับ ทุกวันพุธ4โมงเย็นครับ ชื่อรายการ Rookie BB Follow You Follow Me ครับ ก็จัดกับเพื่อนร่วมวงครับ มีป๊อป มีพี่เอียง แล้วก็มีอาร์มครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะติดตามด้วยนะครับผม YAAK TV ครับ
ก็ YAAK TV เนี่ยถือว่าเป็นช่องที่ uncensor นะครับ แล้วก็เป็นช่องที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามศิลปินได้ทุกอิริยาบถเลยนะฮะไม่ว่าเขาจะกินจะเต้นจะนอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตามเขาได้ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องหนึ่งครับที่แบบว่าล้ำหน้าด้วยเทรนด์นะครับ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะฮะที่แบบว่า uncensor สุดๆครับ
ถ้าพูดถึงคำว่ายางเนี่ยก็ต้องนึกถึงวัยรุ่นนะคะเพราะวัยรุ่นเนี่ยมันก็ส่งเสียงอะไรแบบว่าที่แบบใช่ค่ะ energetic แบบนี้ก็ต้องแบบว่านึกถึงวัยรุ่นแล้วก็YAAK TV เนี่ยก็แบบว่ามีรายการที่แบบเหมาะกับวัยรุ่นเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆค่ะ ว่าวันหนึ่งเราจะได้ไปเป็นพิธีกรบ้างเนาะยังไงก็ทุกๆคนอย่าลืมติดตามนะคะ ใครที่อยากเห็นพวกเราแบบว่า uncensor ก็ต้องดูที่ช่องนี้เลยค่ะ YAAK TV ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
I saw your face in a flood of tears, your eyes so empty. But now hear me, I know you never
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ YAAK TV นะคะ วันนี้เนี่ยคอนเซปต์ก็คือ Uncensor Party ค่ะคุณผู้ชมคงเห็นถึงความอลังการความหลากหลายของรายการต่างๆนะคะ ที่เขาจะมาออกอากาศในช่อง YAAK TV ค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยไม่มีปิดไม่มีเซ็นเซอร์ ไม่มีตัดคัดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คุณจะได้เห็นเหล่าศิลปินดาราทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของเขานะคะ ความสนุกสนานมีให้คุณอยู่ที่ลำดับที่ 12 นะคะสำหรับจานดำ PSI ที่มีเครื่องรับรุ่น O2 และก็ S9 บ้านไหนที่ยังไม่มีต้องรีบจูนความถี่ด่วนๆเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณวัยรุ่นทั้งหลายนะคะเพราะช่องนี้เขามาแรงจริงๆค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะส่วนวันหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปตามติดกิจกรรมหรือว่าปาร์ตี้ดีๆอย่างนี้ที่ไหนต้องติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ